สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็ไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนกันนะครับ พี่น้องก็มากันทุกวัน ที่จะจะเลิกไปอ้าว ฮัลโหล ใครสะดุดสาย สายสายฮัลโหลสวัสดีครับอ้าวได้ยิน ก็ หากวันไหนเนี่ย เราหยุดไปสักวันพี่น้องก็ไม่รู้จะไปไหน พอพูดไปปุ๊บเสียงก็เริ่มน้อยลงเลย นึกว่ากปปสมาอยู่แถวนี้สักคนหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ว่ากันไปส่วนเจ้าหน้าที่ก็ดูเสียงด้วยครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีหลายประเด็นที่จะต้องพูด คุยกับพี่น้อง ที่มานั่งอยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ประเด็นแรกที่จำเป็นจะต้องเปรียบเทียบ ในการจับกุม คุณสนธิยานหนูแก้วหรือคุณสุนทยานชื่นฤทัยในธรรม เมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ ส่งตัวมาที่ศาลและสุดท้าย ก็ได้รับการประกันตัว ถึงแม้ว่าตำรวจจะอายัดคดีกบฏไปอีกหนึ่งคดี ศาลก็ให้ประกันตัวเข้าไป วันนี้ก็ไม่ได้มาดูถูกเหยียดหยามหรือวิพากษ์วิจารณ์ศาลนะครับ แต่เราจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า หากว่าฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองเนี่ย ไม่ใช้กฎหมายใช้บังคับ ทุกๆฝ่ายทุกๆคนในประเทศนี้อย่างเท่าเทียมกันเนี่ย บ้านเมืองก็หาความสงบไม่ได้นะครับ พี่น้องคงจำความกันได้นะครับสำหรับพี่น้องชาวเสื้อแดง ที่เราชุมนุม ในปีห้าสอง แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปีห้าสาม ในปีห้าสองเนี่ยครับ เราจะได้เห็นว่าเวลาเราสลายการชุมนุมเนี่ย เรายินยอมสลายการชุมนุม หลายหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณวีรการคุณจตุพรพรหมพันธ์ คุณณัฐวุฒิใสเกลือ นายแพทย์เหวงโตจิราการคุณวิภูแถลงพัฒนาภูมิใจหรือหลายหลายคนนั่นในปีห้าสอง ก็ทำลักษณะอย่างนี้แหละครับแต่ว่าประกันตัวไม่ได้ พี่น้องชาวเสื้อแดงแกนนำชาวเสื้อแดงในปีห้าสองนั้นก็อยู่จนกระทั่งครบ อำนาจของพระราช กำหนด บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินประกันตัวไม่ได้ ในปีห้าสามก็เช่นเดียวกันหลังจากพวกเราโดนยิงโดนฆ่า แล้วลอมยอมยุติสลายการชุมนุมแล้วก็เข้าไปมอบตัว กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุดท้าย ก็แยกย้ายกันไปอยู่สถานที่ต่างๆที่ตำรวจตชด คลองสามคลองสี่นี่ก็ไปอยู่เหมือนกัน ที่ค่ายนเรศวร ที่ประจวบคีรีขันธ์พวกเราก็ไปอยู่กันอยู่กันครบแล้วครับสามสิบวัน หลังจากนั้นก็ส่งตัวมาที่ศาล และก็ไม่ได้ออกมาเลย ขังพวกเราประกันตัวเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้เก้าเดือนกว่าๆที่พวกเราเข้าไปอยู่ ไม่ได้วิจารณ์ศาลนะครับแต่ชี้ให้เห็นว่าความเป็นสองมาตรฐานมันไม่เท่าเทียมกันสำหรับคนในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ผมออกมาพูดวันนี้เพราะพี่น้องประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าถ้าปีบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลัง คอยเกื้อหนุนจุนเจือคอยให้ท้ายคนที่ ทำผิดกฎหมายเนี่ย แล้วสุดท้ายบ้านเมืองจะเอาอะไร มาเป็นหลักประกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ศาลให้ประกันตัวคุณสนธิยาเนี่ย พวกผมเนี่ย ไม่เคยที่ต้องการให้ใครไปติดคุกติดตารางหรอกครับ ไม่ต้องการให้ใครบาดเจ็บและล้มตายถึงแม้ว่าความคิดต่างกันเราก็ย้ำมาตลอดเวลา เราต้องการให้คนในประเทศนี้คนในสังคมนี้ อยู่กันแบบพาราโรภาพคือมีความเป็นพี่เป็นน้อง ความคิดต่างคือความสวยงามเราก็ได้บอกกันอยู่แล้วในระบอบประชาธิปไตย แล้วเราก็ไม่มีความยินดีนะครับที่จะต้องให้ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องบาดเจ็บและล้มตายถึงแม้ความคิดต่างกัน ตรงนี้จึงชี้ให้เห็นว่าความเป็นสองมาตรฐานในประเทศนี้ยังมีอยู่ คุณสุเทพเทือกสุบรรณที่มาออกมาเปล่าๆอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย เพราะเหตุนี้ด้วยหรือไม่ครับ เพราะมีกระบวนการยุติธรรมคอยให้ท้ายกระบวนการยุติธรรม คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ก็เห็นสิครับที่หลักสี่เนี่ยยิงคนฆ่าคนกลางถนนเขาก็กล้าทำกันได้ โดยที่ไม่ใยดีถึงข้อตัวบทกฎหมายไม่ใยดีถึงคุกตารางยิงคนกลางถนนแล้วครับ แล้วฝ่ายเขาก็มายินดียินร้ายดีอกดีใจ ว่าฝ่ายคนเสื้อแดงโดนยิงโดนทำร้าย เพราะฉะนั้นต้องบอกไปนะครับทุกหน่วยงานของประเทศนี้คุณต้องมีความเป็นกลางนะ วันนี้เนี่ย ชาวเสื้อแดงคนที่รักประชาธิปไตยเนี่ย อึดอัด มากพอสมควรนะครับตามที่ผมได้ รับโทรศัพท์และได้พูดคุยกับพี่น้องหลายฝ่าย ว่า รัฐบาลปล่อยให้กลุ่มอันธพาลทำอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ถ้ารัฐบาลทำไม่ไหวเดี๋ยวเราจะออกมาเองนะ แล้วถ้าพี่น้องประชาชนออกมากันเองเนี่ย คุณจะอยู่เบื้องหลังหรือคุณก็อยู่เบื้องหน้าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนคุณก็อย่าจะอยู่อย่างไม่มีความสุขเลยในประเทศนี้จำผมไว้ไม่ว่าคุณจะอยู่เบื้องหลังคุณกปสหรือจะอยู่เบื้องหน้าฝ่ายไหนก็ตามแต่ ไม่มีทางครับ เพราะฉะนั้นการเดินหน้าประเทศไทยณเวลานี้เนี่ยมันต้องเดินภายใต้กฎเกณฑ์กติกาภายใต้กฎหมาย ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยเราก็ต้องเดินหน้ากันไป อย่าไปเข้าข้างคนทำผิดนะครับตราบใดที่คนยิ่งใหญ่จะใหญ่แค่ไหนและไปเข้าข้างให้คนกระทำความผิดเนี่ย ประเทศไทยก็ไม่มีความสงบครับไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหนแล้วสุดท้าย คุณก็อยู่ไม่มีความสุขในประเทศนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถึงต้องฝากเตือนไปครับ ผมไม่ได้มาดูหมิ่นศาลนะครับแต่ฝากเตือนว่าความเป็นสองมาตรฐานมันยังอยู่ในประเทศนี้แล้วผมก็สงสาร ประเทศไทยครับถ้าขืนเป็นอย่างนี้กันต่อไปนะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย ไม่คิด นะครับว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกต้องเอาความสะใจเอาความเกลียดชังส่วนตัวและมาทำร้ายกันเนี่ย ประเทศก็เดินหน้าไปไม่ได้ตรงนี้ต้องฝากเตือนไปกับ ทุกกลุ่มทุกองค์กรนะครับที่พยายามทำให้บ้านนี้เมืองนี้มีความเสียหาย ประเด็นต่อมานะครับ คือการปฏิรูปประเทศไทย ผมได้ยินคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสพูดเมื่อวานนี้ บอกว่า เขาต้องการปฏิรูปประเทศไทย ก่อนการเลือกตั้ง หากว่าไม่ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ก็คงจะได้รัฐบาลเดิมๆถ้าปฏิรูปภายใต้กฎเกณฑ์กติกานี้ก็คงได้รัฐบาลเดิมๆเข้ามาบริหารประเทศ นี่คือคุณสุเทพพูดเองนะครับ ผมต้องถามไปถึงน้ากับนันของผมนะครับ ว่า กฎเกณฑ์กติกาที่ทำกันอยู่เนี้ยพรรคเพื่อไทยเป็นคนทำหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ กฎเกณฑ์กติกาที่ทำกันมาอยู่ณเวลานี้คือกฎเกณฑ์กติกาที่คณะรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้าเขาวางเอาไว้แล้วพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลมาแก้ไข นี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยเห็นกันทั้งประเทศ ว่า กฎเกณฑ์กติกาวางไว้นะคือเผด็จการเขาวางไว้แล้วสุดท้ายก็พรรคประชาธิปัตย์มาแก้ไขเพื่อจะให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมปีห้าสี่แต่สุดท้ายตัวเองก็แพ้การเลือกตั้ง และวันนี้พอรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ ตัวเองก็บอยคอตการเลือกตั้ง ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกาแบบนี้ ก็แพ้อีกจริงๆไม่ใช่หรอกครับกฎเกณฑ์กติกาอันไหนถ้าประชาชนเขาไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้อยู่วันยังค่ำนี่คือประเด็นใหญ่ที่พรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้ง แล้วก็ประเด็นหลักๆที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามทุกวิถีทาง นั่นก็หมายความว่า สมรู้ร่วมคิดกับกปปส สมรู้ร่วมคิดกับองค์กรอิสระเพื่อสร้างสถานการณ์ลาก ระยะเวลาการเลือกตั้งให้ยาวนาน แล้วก็ให้เกิดความวุ่นวายเพื่อที่จะให้องค์กร หรืออำนาจมืดเข้ามาจัดการกับประเทศนี้นี่คือประเด็นหลักของพรรคประชาธิปัตย์ณเวลานี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องบอกไปอย่างพี่น้องที่ตามหลังคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ที่ใส่ธงชาติและเป่านกหวีดว่าต้องใช้สตินะครับ ว่าประเทศถ้าเดินตามหลังและทำตามคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ความสงบก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ คุณอย่าคิดว่าคุณได้อำนาจ คุณสนับสนุนกปปสคุณสนับสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์แล้วสมมุติว่าเขามามีอำนาจจากการกระทำของกปปสแล้วได้มามีอำนาจไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกาประชาธิปไตยและภายใต้กฎหมายบ้านเมืองก็ไม่มีทางสงบไม่ว่าท่านจะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนก็ไม่มีความสุขในประเทศนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงนปชจึงต้องเตือน ไปทุกๆฝ่ายนะครับ ขอยืนยันนะครับว่านปชแดงทั้งแผ่นดินไม่มีมติ ที่จะให้คนเสื้อแดง เคลื่อนไหว ไปประจันหน้ากับกปปสไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงจุดไหนหน่วยงานใดนะครับเราไม่ต้องการให้คนไทยประจันหน้ากันเราไม่ต้องการให้บ้านนี้เมืองนี้เกิดสงครามการเมือง แต่ถ้ามันจะเกิดก็เกิดขึ้นจากคนที่อยู่เบื้องหลังกปปสต้องการจะให้เกิดและเขาจะไม่มีความสุขในที่สุดครับ นี่คือประเด็นหลักที่นปชจะต้องมาพูดกับพี่น้องประชาชนครับของผมมีแค่นี้ครับเชิญอาจารย์ธิดาฮะ